สายลมเย็นวูบผ่าน ใบไม้ร่วงหล่นบนถนนเปียกชื้น ชายคนนั้นยืนอยู่ใต้แสงไฟถนน เสื้อคลุมสีดำของเขาเปียกชุ่ม ดวงตาแดงก่ำสะท้อนเงาสีเหลืองของแสงไฟ มือของเขาจับมือเล็กๆของเด็กหญิงคนหนึ่ง เธอสวมชุดเดรสสีขาว ใบหน้าเล็กหวานของเธอเงยขึ้นมองเขา พ่อหนาว เสียงของเธอสั่น เขาดึงเธอเข้ามาใกล้ ลมหายใจของเขาหนัก ในกระเป๋าเสื้อของเขามีปืนพกเย็นเฉียบ มืออีกข้างกำแน่นอยู่ในเงามืด ข้างหน้าคือคฤหาสน์หลังใหญ่ เสียงดนตรีแว่วออกมา แขกมากมายหัวเราะดื่มไวน์ สนุกสนาน ภายในงานแต่งงานของคนที่พรากภรรยาของเขาไป เลือดที่เขาไม่ได้ล้างแค้น วันนี้ถึงเวลาแล้ว เขาก้มลงกระซิบข้างหูลูกสาว ลูกต้องเชื่อพ่อ เธอพยักหน้า ดวงตาเธอมีเงาของเปลวเทียนในงานแต่ง เขาจูงเธอข้ามถนน ยามรักษาความปลอดภัยยืนอยู่หน้าประตู พวกเขามองชายในชุดดำและเด็กหญิงตัวเล็ก คุณเป็นใคร เขาเงียบ สายตาของเขาจับจ้องไปข้างใน เสียงหัวเราะของชายคนหนึ่งดังขึ้น ชายคนนั้น คนที่ฆ่าภรรยาของเขา เขากำมือแน่น เสียงในหัวดังขึ้น เสียงกรีดร้องของภรรยาในคืนที่เธอถูกฆ่า เสียงเลือดหยดลงบนพื้นเย็นเฉียบ เสียงลมหายใจสุดท้ายของเธอ เขาหลับตา ลืมตาขึ้นอีกครั้งด้วยความเย็นชา ยามรักษาความปลอดภัยขยับเข้ามาใกล้ เชิญออกไปถ้าไม่มีบัตรเชิญ ชายในชุดดำยิ้มบางๆ เขาควักกระดาษเก่าขาดยับออกจากกระเป๋าเสื้อ นี่คือบัตรเชิญของฉัน ยามมองอย่างลังเล มือข้างหนึ่งจับวิทยุสื่อสาร แต่ไม่ทันที่เขาจะพูดอะไร มือของชายชุดดำฟาดเข้าที่ลำคอของเขา ยามทรุดลงไปกับพื้น อีกคนหนึ่งคว้าปืนออกมา เสียงดังสั้นๆดังขึ้น ร่างของยามกระตุกก่อนจะล้มลง เด็กหญิงตัวสั่น แต่เธอไม่ได้ร้องไห้ เธอจับมือของพ่อไว้แน่น ไปกันเถอะลูก เขาจูงเธอก้าวข้ามร่างที่ล้มแน่นิ่ง ภายในงานแต่งเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ โต๊ะจัดเลี้ยงเต็มไปด้วยอาหารหรูหรา แขกในชุดสูทและเดรสราคาแพงพูดคุยหัวเราะ เจ้าบ่าวยืนอยู่บนเวที ยิ้มกว้างในชุดสูทสีขาว ข้างๆเขาคือเจ้าสาวในชุดแต่งงานงดงาม เสียงพิธีกรประกาศอย่างร่าเริง ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวของเราคืนนี้ เสียงปรบมือดังกึกก้อง แต่สายตาของชายในชุดดำไม่ได้ละไปจากเจ้าบ่าว ดวงตาของเขาแข็งกร้าว เด็กหญิงเงยหน้ามองพ่อ เธอเห็นความมืดในแววตาของเขา เสียงหัวใจของเขาเต้นหนัก ถึงเวลาแล้ว เขาปล่อยมือของลูกสาว เธอยืนอยู่ข้างหลังเขา สายตาของเธอจ้องไปที่เจ้าบ่าวบนเวที ดวงตาคู่นั้นว่างเปล่า เหมือนคนที่รู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ชายในชุดดำก้าวไปข้างหน้า แต่ละก้าวหนักแน่น เหยียบย่ำลงบนพื้นพรมสีแดง แขกบางคนหันมามอง แต่พวกเขาไม่รู้ตัว ไม่รู้เลยว่ามัจจุราชได้ก้าวเข้ามาในงานแต่งนี้แล้ว เสียงพิธีกรยังคงดำเนินต่อ เสียงหัวเราะยังคงดัง แต่ในหูของเขา มีเพียงเสียงหนึ่งเดียว เสียงร้องขอชีวิตของภรรยาในคืนนั้น เสียงกระสุนปืนที่เจาะเข้าร่างของเธอ เลือดที่เปรอะเปื้อนเต็มพื้นห้อง เจ้าบ่าวหันมองไปรอบๆ รอยยิ้มของเขาค่อยๆ จางหาย เมื่อเห็นชายในชุดดำเดินเข้ามาใกล้ เฮนี่มัน เขาพูดไม่จบ เพราะเสียงปืนดังขึ้น ปัง กระสุนแรกพุ่งเข้าใส่โคมไฟขนาดใหญ่บนเพดาน แสงไฟกระพริบ เสียงกรีดร้องดังขึ้น แขกวิ่งหนีแตกกระเจิง แก้วไวน์ตกกระทบพื้นแตกกระจาย ดนตรีหยุดลงทันที ความเงียบปกคลุมชั่วครู่ ก่อนที่ทุกอย่างจะแตกตื่น ชายในชุดดำยกปืนขึ้นอีกครั้ง เล็งตรงไปที่เจ้าบ่าว แกคิดว่าฉันตายไปแล้วใช่ไหม เสียงของเขาเย็นเยียบ เจ้าบ่าวถอยหลัง สีหน้าซีดเผือด ไม่นะ แก ชายในชุดดำยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไร้ซึ่งความอบอุ่น รอยยิ้มของคนที่ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว ถึงเวลาชำระหนี้แล้ว เขาลั่นไกอีกครั้ง เสียงปืนดังขึ้น กระสุนพุ่งตรงไปที่หน้าอกของเจ้าบ่าว ร่างของเขากระตุก เลือดพุ่งกระจายเปื้อนชุดสูทสีขาว เขาทรุดลงกับพื้น มือกุมบาดแผล ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แขกกรีดร้อง เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังระงม ทุกคนพากันหนี แต่ชายในชุดดำไม่แม้แต่จะกระพริบตา เขาก้าวเข้าไปใกล้ มองชายที่กำลังหายใจรวยริน จำฉันได้ไหม เสียงของเขาเย็นเยียบเหมือนความตาย เจ้าบ่าวพยายามพูด แต่เสียงขาดห้วง เลือดไหลทะลักออกจากปาก เขาดิ้นรนคลานถอยหนี แต่ไม่มีทางหนีพ้น ชายในชุดดำคุกเข่าลงข้างๆ จ้องลึกเข้าไปในดวงตาของอีกฝ่าย แกฆ่าภรรยาของฉัน เสียงของเขากดต่ำ ต่อหน้าลูกของฉัน เด็กหญิงยืนอยู่ไม่ไกล เธอมองภาพตรงหน้าอย่างเงียบงัน ในดวงตาของเธอ ไม่มีน้ำตา มีเพียงเงาสะท้อนของชายที่เคยเป็นพ่อของเธอ และชายที่ฆ่าแม่ของเธอกำลังจะตายตรงนั้น ฉันขอ ฉันขอโทษ เจ้าบ่าวกระซิบ แต่ไม่มีคำขอโทษใดเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ชายในชุดดำยกปืนขึ้นอีกครั้ง แต่ปลายกระบอกลงบนหน้าผากของเจ้าบ่าว ฉันไม่ให้อภัย เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง เสียงปืนก้องสะท้อนไปทั่วห้องโถง ร่างของเจ้าบ่าวกระตุกครั้งสุดท้าย ดวงตาเบิกโพลง เลือดอุ่นไหลนองพื้นพรมแดง ทุกอย่างเงียบงัน ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงดนตรี เหลือเพียงกลิ่นดินปืน กลิ่นเลือดคละคลุ้งในอากาศ ชายในชุดดำลุกขึ้นช้าๆ มือของเขายังถือปืนแน่น เขาหันไปมองลูกสาว เธอยังยืนอยู่ที่เดิม ไม่มีคำพูดใดๆจากเธอ เธอแค่จ้องมองร่างไร้ชีวิตตรงหน้า เหมือนกับว่า เธอรู้มาตลอดว่าเรื่องนี้ต้องจบลงแบบนี้ เสียงไซเรนตำรวจดังแว่วมาแต่ไกล แสงไฟวุบวาบลอดผ่านหน้าต่าง แขกที่เหลือกระเสือกกระสนหนีออกไป บางคนหมอบอยู่หลังโต๊ะ บางคนร้องไห้ตัวสั่น แต่ชายในชุดดำไม่สนใจใครอีกแล้ว เขาได้ทำสิ่งที่ต้องทำ มือเล็กๆเอื้อมมาจับชายเสื้อของเขา เขาก้มลงมองเธอ เธอเงยหน้าขึ้น พ่อ เสียงของเธอเบา แต่เต็มไปด้วยความหมายมากมาย เขายิ้มให้เธอ รอยยิ้มที่มีทั้งความรัก และความเศร้า เสียงฝีเท้าของตำรวจดังใกล้เข้ามา เงาของพวกเขาทาบลงบนผนัง แต่เขาไม่หนี เขาย่อตัวลงกอดลูกสาวแน่น หลับตาลง พร้อมรับผลของทุกสิ่งที่เขาเลือกทำ เสียงตะโกนดังขึ้น วางอาวุธเดี๋ยวนี้ ไฟฉายแรงสูงสาดเข้าตา เงาตำรวจหลายคนกระจายล้อมรอบ ปืนเล็งตรงมาที่เขา เด็กหญิงกำเสื้อพ่อแน่น มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่เธอไม่ร้องไห้ เขาค่อยๆวางปืนลงบนพื้น เสียงกระแทกโลหะดังสะท้อนในความเงียบ ตำรวจเคลื่อนเข้ามาช้าๆ ใบหน้าของพวกเขาตึงเครียด เขาเงยหน้ามองพวกเขา ไม่มีความกลัว ไม่มีความเสียใจ มีเพียงความสงบ เขาทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำแล้ว มือของเขาถูกกระชากไปด้านหลัง กุญแจมือเย็นเยียบล็อกเข้ากับข้อมือของเขา เด็กหญิงก้าวถอยหลังเล็กน้อย ตำรวจหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ หนูโอเคไหม เธอไม่ตอบ เพียงแต่หันไปมองพ่อของเธออีกครั้ง ดวงตาของเธอยังคงว่างเปล่า พวกเขาลากเขาไปที่รถตำรวจ เสียงไซเรนยังคงก้องสะท้อน แสงสีแดงน้ำเงินหมุนวน ชายในชุดดำหันมองผ่านกระจกหน้าต่างรถ เขาเห็นลูกสาวของเขายืนอยู่ตรงนั้น ลำพัง เธอยังคงจ้องมองเขา สายตาที่เหมือนกับของเขาเอง ตำรวจหญิงจับไหล่เธอเบาๆ พาเธอเดินออกจากที่เกิดเหตุ เขาหลับตาลง รู้ว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้เห็นเธอแบบนี้ และเธอเองก็รู้ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของเธอ และจุดจบของเขา รถตำรวจเคลื่อนตัวออกจากโรงแรม เสียงไซเรนยังดังต่อเนื่อง ไฟสีแดงและน้ำเงินสาดกระทบใบหน้าของเขา แต่มันไม่มีความหมายอีกต่อไป เขานั่งนิ่ง มือยังถูกล็อกแน่นด้วยกุญแจมือ สายตาจ้องออกไปนอกหน้าต่าง เห็นลูกสาวของเขายืนอยู่ตรงนั้น ลำตัวเล็กของเธออยู่ในเงาของเจ้าหน้าที่ แต่ดวงตาของเธอยังคงมองตรงมาที่เขา ไม่มีน้ำตา ไม่มีเสียงสะอื้น เพียงความเงียบที่แฝงไว้ด้วยอะไรบางอย่าง ตำรวจที่นั่งข้างๆหันมามองเขา แกทำลายชีวิตตัวเองเพื่อแก้แค้น น้ำเสียงของเขาไร้อารมณ์ ชายในชุดดำหันไปสบตา มุมปากของเขายกขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งชัยชนะ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่หมดทุกอย่างแล้ว ชีวิตของฉันจบลงตั้งแต่วันที่พวกมันฆ่าเธอ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น ตำรวจมองเขาอีกครั้งก่อนจะหันไปมองถนน ฝนเริ่มตกปรอยๆ หยดน้ำกระทบกระจกเป็นทางยาว เมืองทั้งเมืองชุ่มไปด้วยแสงไฟสลัวจากเสาไฟฟ้า เสียงยางบดกับถนนเปียกฝนก้องอยู่ในหู แต่ในใจของเขามีเพียงเสียงเดียว เสียงของภรรยาที่กรีดร้องในคืนที่เธอจากไป เขาหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ กลิ่นเหล็กจากกุญแจมือยังติดจมูก เลือดของเจ้าบ่าวยังคงอุ่นบนมือเขา แต่เขาไม่สนใจอีกแล้ว ในตอนนี้ เขารู้ว่าเขาจะไม่ได้เห็นลูกสาวของเขาอีก เธอจะเติบโตขึ้นโดยไม่มีเขา เขาหวังเพียงว่าเธอจะเลือกทางที่ต่างจากเขา แต่ในแววตาของเธอเมื่อครู่ มันทำให้เขาไม่แน่ใจเลยว่า เธอจะไม่เดินตามรอยเท้าของเขาในสักวันหนึ่ง หลายปีผ่านไป แสงแดดยามบ่ายสาดกระทบกำแพงสูงของเรือนจำ ชายในชุดนักโทษนั่งอยู่ตรงม้านั่งไม้เก่า เสื้อสีเทาจางเต็มไปด้วยร่องรอยของกาลเวลา ผมของเขาสั้นเกรียนมีร่องรอยของสีขาวแซมปะปน ใบหน้าของเขามีรอยเหี่ยวย่นขึ้นเล็กน้อย แต่ดวงตาคู่นั้นยังคงเหมือนเดิม นิ่งสงบ ลึกลงไปมีบางสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เขายังคงเฝ้ารอ เสียงประตูเหล็กดังขึ้น ผู้คุมเดินเข้ามาหา มีคนมาเยี่ยม เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ หัวใจเต้นแรงขึ้นเพียงเล็กน้อย เขาลุกขึ้นก้าวเดินตามผู้คุมไปยังห้องเยี่ยม ภายในห้องกระจกใสกั้นระหว่างเขากับโลกภายนอก และที่นั่งอยู่อีกฟากของกระจก คือหญิงสาวคนหนึ่ง เธอแต่งตัวเรียบร้อย ผมดำยาวปล่อยสยาย แววตาของเธอแน่วแน่ ไม่มีความลังเล ไม่มีความกลัว เขาหยุดชะงัก แม้เวลาจะผ่านไป เขาก็จำเธอได้ทันที ลูกสาวของเขา เธอวางมือบนโต๊ะเบื้องหน้า มองตรงเข้ามาในดวงตาของเขา ไม่มีคำพูดใด